สวัสดีครับ ตอนนี้สี่ทุ่มครึ่งนะครับ มาดูเช้ามาครับวันนี้ โอ้ไปลุ้นครับ ยังไม่ปิดไฟเลย <laughs> ยังไม่ถอดปลั๊กไปลุ้นแมลงเราว่าจะโอเคไหมครับ เมื่อคืนนี้ก็มาดูนิดนึงครับได้บ่มื้อนี้สั่งโอ้อันแรกไม่ค่อยได้ครับ อันแรกได้สามสี่ตัวโอ้อันเล็กนี่อันนี้แมงกีซอนก็ลงครับอันนี้โอเคอยู่ครับ โอ้อันใหญ่ได้การครับ อันใหญ่ได้การเทียบเลย ฝั่งนี้นะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็แจ๋วอยู่ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ ใส่ตัวนี้แหละกระมังมันเล็กดีพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกินอีกแล้วครับผมอ่าเดี๋ยวเอาน้ำออกก่อนนะน้ำลายผมจากตัวหนึ่งสองเดี๋ยวเอาห้าตัวแล้วห้าหกเจ็ดอืมเจ็ดตัวเจ็ดตัวแปดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าตัวครับเดี๋ยวจะฝากไว้นี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมจะเอาใส่กระมังนี่ครับมาต้นต้นเนาสิบสามตัวจะเอาใส่กระมังนี้ไปครับขออนุญาตนับใหม่นะครับโอ้แมงยิงโยกระตกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้ายี่สิบผมจะนับเฉพาะไอ้ที่มันกินได้นะครับเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดตัวครับยี่สิบเอ็ดตัวโอ้ปีนี้จมน้ำอยู่ตรงนี้ยี่สิบเอ็ดแล้วมากระมังนี่กันหนึ่งสองสามพี่น้องสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดกระมังนี่ได้สิบเจ็ดตัวสิบเจ็ดตัวอันนี้ก็เอาลงละเก็บเตาหน่อยหด แต่พอกินได้อยู่ สิบเจ็ด ตัวพี่วันนี้ยักษ์ใหญ่เราอยู่โอ้ได้การเลย อ่าจิ้งหรีดกับจนเห็นไข่อยู่ข้างใต้มัน ลงดีขนาดนี้หนึ่ง สองสามสี่ห้า ห้าหก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดแมงเก็ตเต่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้า สามหก สามเจ็ดสามแปดโอ้ได้การก็เป็นร้อยเลย สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ดสี่แปดสี่สิบเก้าห้าสิบ ครับพี่น้องห้าสิบเลยได้ตัวนี้ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า ห้าหก ห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบ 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 หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหก หกเจ็ดหกแปดหกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ด ห้า หมดเลยพี่น้อง เจ็ดหก อันนี้แม่งมากินบ่ได้ เบิดแค่นี้ครับที่เหลือหน่อยพอด แม่งแค่เต่าหน่อย ปล่อยมันใหญ่ก็ไปยัง เดี๋ยวจะเทให้ปลากินครับผม เจ็ดสิบหกตัวครับผม นี่ครับ ผลงานเราวันนี้ก็ได้ถ้วยหนึ่งคือเก่าถ้วยน้อยคือเก่า บ่ได้หลายซ้ำเมื่อวานนี้ครับแต่ว่าพอกินอยู่แล้วครับผม ก็สิได้เปลี่ยนน้ำครับผมเดี๋ยวจะเทพวกเศษพวกนี้ ให้อาหารปลาได้นะครับ เป็นอาหารของปลาได้ ผมก็สิจับสาดลงนี้เลยครับผม ปลาก็หิวอาหารละ แต่ตัวนี้มันเบิดแล้วตัวนี้บ่เป็นหยัง ตัวนี้ก็เททิ้งไปสิ ยังเก็บเต่าซุนี้คือยังเป็นเต่าอยู่ คือห้องอยู่ทางใต้กะละมังลองเปิดกะละมัง บางเทื่อก็มีนะครับอยู่ทางใต้กะละมัง หาดิหาดิดอกดอกไปแล้วโอ้ โอ้ทันบ่เนาะ โอ้บ่ทันละ เร็วขนาดนี้ เพิ่น บ่ทันละ โอ้ยพุ่นน่ะทั้งหลายโต อยู่ใต้ดินโอ้โอ้โอ้ขุดบ่จากท่าน มาอีกตัวนึงใต้กันแล้วมั้ง โอ้ อื้อ เอาได้อีกสี่ นี่ครับได้อีกสี่ตัว นี่ อีกสี่ตัวมันอยู่ทางใต้กันละมั้ง เมื่อกี้ตัวหนึ่งไต่เข้ากันละมั้งนี่ก็มี โอ้ได้อีกแมงโยอีกตัวหนึ่งอ่าเดี๋ยวเพิ่มอีก โอ้ โอ้ย ขาแข็งยังดีดได้อยู่ขาแห้งเนาะ เมื่อกี้นี่เขากระมังสีฟ้านี่ตัวนึง เอาในหาแล้วตัวที่หกนี่ ดีฮะ นี่ ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ ได้หกตัว มันจนเห็ดไขวใส่เลยนะ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ เทลงให้ปลากินนะไป ยังไงเนาะ ที่ย่อแขนเดียวขึ้นหมดแล้ว ได้เฉพาะได้ นี่ครับน้ำก็แห้งลงเรื่อยๆปลาก็ได้ โอเคครับ ได้สำเร็จแล้วครับขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ เก็บแมลงเช้านี้ครับ นี่จะไปถอดไฟไว้ก่อนมัน
อ๋อคือโดดจอดนอนนี่กัน นี่ โอ้ยบ่ทัน ไปใส่แล้ว นี่นี่ โดดมานี่ แน่นอน น่าหันได้ครับเนี่ย ได้อีกตัวหนึ่ง อ่ะ ก็ขอจบคลิป นะครับโดยสรุปผลครับ ได้กินคือเก่าครับพี่น้องได้กินคือเก่าขอบคุณครับสวัสดีครับ